สวัสดีค่ะทุกคนอายนะคะอมิตาโตมอยเป็นนักแสดงค่ะ วันนี้นะคะอายก็อยู่ที่วินเซนต์คลินิกค่ะ คือที่อายตัดสินใจมาที่วินเซนต์คลินิกเนี่ยเพราะอายมีปัญหาจมูกค่ะทุกคนคือจมูกอายเนี่ยมันเอียงแถมปลายอะบางมากๆ จมูกอายจะมีปัญหามากกว่าเดิมก็คือมันจะทะลุแน่ๆ1 2คือมันจะเห็นว่าซิลิโคนมันลอยชัดยิ่งขึ้น คือจริงๆอายก็ไม่ค่อยได้สังเกตหน้าตัวเองหรอก แต่พอเราไปออกกองถ่ายบ่อยๆ แล้วพี่แต่งหน้าเขาทักเยอะมากๆว่า เอ้ยน้องจมูกเอียงนะ ไปแก้ด่วน อายนะคะ ก็เลยมา search หาข้อมูลว่า เอ้ย อายจะไปแก้จมูกที่ไหนดี จนมาเจอที่วินเซนต์คลินิก แล้วก็คุณหมอพิมพ์นะคะ ที่เขาแก้เรื่องจมูกเอียงได้ดีมากๆ แล้วอายก็เลยตัดสินใจเข้ามา consult กับคุณหมอพิมพ์ที่วินเซนต์คลินิกในวันนี้ค่ะ แล้วก็ อีก 10 นาทีข้างหน้าค่ะทุกคนอายจะเข้าไปผ่าตัดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า เสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ตื่นเต้นมาก